สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น รูบิก2x2 ตอนนี้ก็อยู่กับโต๊ะของผม โต๊ะโง่ๆนะ ที่วางบนกระดาษ คือกูมีแค่นี้นะ แต่ก็อยากทำคลิปนั่นแหละ ครับ วันนี้จะสอนเล่นรูบิก2x2 คือมันง่ายมากนะ นี่ คือมันง่ายจริงๆนะ มา ตอนแรกถ้าจะเล่นรูบิกให้เป็นก็ต้องทำความทำควรเฮียอะไรวะทำความคุ้นเคยกับมันก่อนเนาะ พอรู้จักกับมันดีพอแล้วเนี่ย หมุนเล่นไปซะ แล้วก็พังมันซะ ไม่งั้นเราเล่นไม่ได้ครับ นะ ขั้นตอนแรกเนี่ย เราจะทำ หน้าขาวก่อน หน้าขาวคืออะไรนี่ อย่างนี้ ทำให้หน้าขาวนี่เต็มพร้อมกับ ชั้นที่สองนะ นี่ชั้นนี้เลย ตอนแรกเนี่ย อันนี้เป็นสีอะไร เป็นขาวเขียวใช่ไหม ส้ม เราต้องไปหาขาวเขียวมาอีกหนึ่งตัวไปไหน ก็หมุนหาไปซะ เอาขาวส้มก็ได้นี่เพราะติดส้มด้วย ขาวส้มอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ให้นี่ มันอยู่ตรงนี้ นี่เราต้องสมมุตินี่นะ นี่คือหน้าขาวนะ ขาวส้มอยู่ข้างบน ให้เอาขาวส้มลงมาครับ แล้วเราจะเห็นว่าไอ้ตัวขาวตัวเดิมเนี่ย มันหาย เราหลบมันซะ นี่เราเอาขึ้นมาครับ นี่ก็ไปนี่ ได้แล้วครับ นี่เป็นการสอนแบบฉบับคนโง่ๆอย่างผมนะ แล้วทำให้มันเต็มนะครับ อันนี้อะไร ขาวเขียว ขาวเขียวไปไหน นี่ ก็หมุนมา อันนี้หมุนลงได้เลยครับ นี่ แล้วนี้ ต้องมาไว้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มาซะ หมุนมันมา นี่ ผมอาจจะสอนแบบไม่ละเอียดมากนะ เพราะ เป็นคลิปแรกที่สอนเหมือนกัน นี่ต้องไว้ตรงนี้ใช่ไหม นี่มันอยู่ข้างบนนี่ละ นี่ครับ จากนั้นก็เอาลงมาซะ เอา แล้วก็ตัวนี้มันหายใช่ไหมเนี่ย ก็ปัดหลบซะ นี่เอาขึ้นมาแล้ว นี่มันก็จะได้เต็มแล้วนี่ เห็นไหม โอ้ ง่ายนิดเดียว ไม่เห็นยากเลย แล้วขั้นตอนต่อไปคือการทำให้เหลืองเต็มนะ เหลืองเต็มนี่ คือ ถ้ามันได้จุดเดียวข้างบนเนี่ย คือให้เราเอาจุดเดียวเนี่ย ไว้ข้างซ้ายมือครับ นี่ ซ้ายล่างนะ ซ้ายล่างนี่ อย่างนี้ แล้วนี้ก็ต้อง เราเอาขาวเป็นฐานนะ เราต้องใช้สูตรครับ เราต้องจำสูตรนะ ขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ซ้าย ลง นี่ครับ มันได้จุดเดิมแล้วก็ ทำอีกครั้งหนึ่งครับก็ ขึ้นซ้ายลง ซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงแน่ ไม่เห็นใจยากนะ แล้วก็เยอะกระดาษนี่ก็เคลื่อนไหวตลอดเลยเว้ย นะ ขั้นตอนต่อไปคือ เราจะทำชั้นสุดท้ายแล้วให้เต็มเป็นเต็มลูกแล้ว นี่มันมีอยู่เต็มอยู่หนึ่งข้างใช่ไหมกรณีนี้เนาะมันจะมีกรณีที่เต็มไม่เต็มสักข้างก็มีแต่ก็ใช้สูตรเดียวกันนั่นแหละแต่ใช้ข้างไหนก็ได้ ถ้าไม่เต็มหนึ่งข้างเนี่ยให้เอาข้างเต็มครับไว้ขวาครับ แล้วพลิกทั้งลูก ให้เอาขาวนี่เป็นข้างหน้าของเรานะ จากนั้นก็ ขึ้น สองขวาสองครั้งขึ้นลงก็ได้ สองครั้ง แล้วล่างสองครั้งครับ ล่างสองครั้งจากนั้นก็ ขวาขึ้น หมุนบนซ้ายขวาลง ล่างสองครั้งครับ แล้วขวาขึ้น บนขวาครับแล้วก็ขวาขึ้นครับ นี่แล้วก็ได้เต็ม นะไม่ยากเลยใช่ไหม ก็ง่ายๆแหละถ้าไม่มีเต็มสักข้างก็ มันก็ใช้สูตรเดียวกันนะ เดี๋ยวก่อน แต่มันไม่เต็มทุกข้างว่ะ เนี่ย อันนี้ไม่ได้เต็มนะสมมติว่าไม่ได้เต็มมันก็จะได้เต็มเองแหละ นะ ก็เล่นง่ายๆก็ไปปรับใช้อะไรได้ ถ้าคนที่เคยเล่น3x3แล้วมันก็จะง่ายมากเลย เนี่ย นะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ นี่เป็นเพียงแค่การสอนเล่นกล้องสั่นไว้ 2x2 นะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ แจ้